Yaya ไปถ่ายแบบกันเอ้า เอ้า
อ๋อ
พี่จ๋า
ไม่ใช่เออพี่จ๋าเองพี่จ๋าเอง
เอ้า แล้ว
ไม่พี่แบบว่ามาเตรียมแต่งหน้าเผื่อน้อง Yaya มาไม่ทัน
เออ
เอ้า
เอ้า
โอ้ อดเลย
ที่เห็นสายชลและนางฟ้ากำลังถ่ายแบบอยู่เนี่ย เป็นการถ่ายแบบให้กับนิตยสารอุ๊บฉบับครบรอบ 7 ปีค่ะ งานนี้ทั้งคู่เลยจัดท่าโพสให้แฟนๆอุ๊บได้ยิ้มกันแบบเนี้ย เห็นแล้วน่ารักอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
โอ้วันนี้สนุกมากเลยฮะ
อืม
happy ครบรอบ7 ปีอะไรเงี้ยครับ
ครับผม
วันนี้สนุกค่ะสนุกค่ะก็แกล้งกันไปแกล้งกันมา
อืม
ยิ้ม
อืม
ล่าเริงอะเนาะถ้าสมมติว่าเราอ่านนิตยสารอุ๊บหรือว่าเห็นอะไรของอุ๊บเนี่ยเรานึกถึงอะไรเราคิดถึงอะไรเอ่ยนึกถึงอะไร
ใช่
เรานึกถึงสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ
อุ๊บไว้ก่อน
อ่า
อุ๊บไว้แค่หน้าปกแต่ข้างในเนี่ยมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายเลยที่แบบว่าไม่อุ๊บเลยที่พร้อมที่จะแบบอ้าปากกว้างให้กับคนที่แบบว่าเป็นแฟนๆหนังสือได้รับรู้ข่าวสารกัน
นะ ชีวิตเราเนี่ยมีอะไรเกี่ยวข้องกับเลข7บ้าง
ก็นอกจากครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 7 ได้ลงปกกับอุ๊บแล้วนะฮะก็
ครับ
ผมเองก็เกิดวันที่ 17
เฮ้ยโอ้
ธันวาคมครับผม
เหรอ
เบอร์7เป็นเบอร์ที่ เบอร์โชคดีของครอบครัวค่ะ
อื
โอ้โห
ม
โดยเฉพาะหนูกับพี่สาวค่ะ
Happy Birthday นะครับนิตยสารนะครับอุ๊บครับแล้วก็ขออวยพรให้กับนะผู้บริหารบุคลากรแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยนะครับผม
ครับน่า Yaya จ๋า
ใช่ค่ะ Happy Birthday ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆ ยอดขายดีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น